วิ่งหาแต่แม่อย่างเดียวเด้อ ออกแล้ว ออกแล้ว ออกไม่ออกออกไม่ออก อ่าวันนี้ควานสามจะพาเดินครับ เห็นว่าวันก่อนออกคอกได้วันนี้จะออกไหมดูดิ
เอาน้อยได้ปะ เอาน้อยได้ปะ
หญิงลีเอากล้วยมาล่อแล้วเอากล้วยมาล่อแล้ว อืมดู อ่อนแม่แล้วตอนนี้
รถเข็นคันเล็กคันเล็กเอากระสอบทราย
เอา กินไหมกินกล้วยไหม กินกล้วยไหม จะพาเดินเล่น วันนี้จะพารถถังออกเดินเล่นนะครับควานสาม แต่ความตั้งใจวันนี้ดูที่ว่าถังถังจะออกไปไหม กลัวถูกตีเพราะทำความผิดไว้โอ้ใช่ครับไปกัดหางชายใหญ่เมื่อกี้เนี่ย ผมไปยุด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 เขาก็ไม่ฟังนะ เออหญิงดีเอาได้เอา มือมาตบ ตูดนิดนึงนะฮะ เออหลังจากนั้นก็มากัดหูเขาอีก อ่ะตอนนี้ จะออกไหมอ่ะตอนนี้หญิงลีเอา ถังน้ำมาล่อแล้วฮะ ถังน้ำมาล่อแล้วถังน้ำมาล่อแล้ว เอาถังน้ำมาล่อแล้ว เอาดูดิ เอากล้วยเอาหญ้าเอาถังน้ำมาล่อถังถังอะ ออกไปออกออกไปออกออกไปออก ออกไปออก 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 อ่า วันนี้มาลุ้นกันครับถังถังจะออกไหมวันนี้ ถังน้ำมาล่อแล้วตอนนี้ ถังน้ำมาล่อแล้วถังน้ำมาล่อแล้ว เออเออเออ เดินไหมโอ้ออกจริงเลยออกจริงเลย ออกไม่ออกออกไม่ออก เอาละครับเอาละครับเน่ เออเอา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  วิ่งเข้าไปแล้ว เอาเอาเล่นตัวหน่อยเล่นตัวหน่อย ออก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  ลงถังไหมลงถังไหมลงกระมังไหมอ่ะ ลงกระมังไหมลงกระมังไหม ลงกระมังไหมวันนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ครับหลังจากชนกัดหูชายใหญ่แล้วจะลงกระมังไหมวันนี้อ่ะ เอาน้ำมาล่อแล้ว
ทะลัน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 
ตอนนี้รู้สึกว่ารถถังตื่นเต้นนะฮะ ตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ ออกไม่ออกออกไม่ออก เอาละครับเอาละครับออกไม่ออกออกไม่ออก ยังไม่ออกฮะ ยังไม่ออกยังไม่ออก ตื่นเต้นกันใหญ่เลยฮะ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  วันเดียวเอาฟุตบอลมาล่อแล้ว
มาเร็วเร็วเร็วแม่ดันแม่ดันเร็วกำลังมาเร็วอีก แม่ดันแม่ดัน เร็ว
ออกไม่ออกออกไม่ออก
แม่ถอยไปไหนอยู่
แม่ยังมากิน
ออกไม่ออกออกไม่ออก
เอาด้วย
ออกไม่ออก
ที่ไหนอ่ะ
ออกไม่ออก ลุ้นกันหน้าดูครับตอนนี้รถถังจะออกไหม กองเชียร์เยอะมากนะ ครับมากันเยอะเลยครับตอนนี้
เล่นไปเล่นมาไอ้นั่นนะไอ้ถังมันคิดนะ พอละเดิน โอ้พอดันทาง
เอากระมังมาล่อแล้วตอนนี้
นับเก็บรีบเนี่ย
อ๋อ ตัวมันไม่
ตัว
อ่านี่ครับวิธีกรรมรถถังเช้านี้ กัดหูชายใหญ่กัดหางชายใหญ่ แล้วไม่กล้าออกไปข้างนอกครับ
มาลูกมา ทาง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 
ปลอมไงรถมันเนี่ย เออก็นั่งประตูล่ะเนี่ยประตูล่ะ
กล้าไหมกล้าไหม กล้าไหมวันนี้กล้าไหมกล้าออกไหม วิ่งหาแต่แม่เหมือนหมูเด้งเลย
เก่งเก่ง
ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้วควรเลี้ยวผลักออกไปแล้ว
โอเค สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วฮะควรเลี้ยวผลักออกไปเมื่อกี้
โอเคพอเอามาบอกก่อนนะ
เออเมื่อกี้ร้องอกๆเลย
เดี๋ยวไปเล่นข้างใน
เอาออกแล้วครับทุกคนครับรถถังออกมาแล้วฮะ
อะไรลูก
เออ เอา เออออกมาแล้วครับเมื่อกี้ เล่นตัวนักควรเดียวผลักเลยผลักออกมาเลย เออออกมาแล้วครับตอนนี้ โดนคนเดียวผลักออกไปแล้ว
วิปลาว่ะวิปลาจ้ะ
อ่า
วิปลาบ่อย
เอาละ
เดี๋ยวเอากระมังเข้าข้างในรอก่อน
ล่าสุดถังถังออกมาแล้วครับ ออกคอกแล้ว พอออกมา จะเดินแล้วเอาเอา เอาเดินแล้วครับเดินแล้วฮะ ออกเดินแล้วฮะ โอ้โหเงียบกริบเลยทีนี้ โดนผลักออกมาแล้วนะฮะ โอ้โห โอ้โห
มานาไปเร็วๆเร็วๆข้างหน้าเลย
ข้างหน้าอีกนะ
เออมองไม่เห็น
เออ เอาเอาเอา
วิ่งแล่นๆไปเลย
เอานี่ฮะ ออกคอกแล้วออกคอกแล้ว